สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์เก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมสาระพระเครื่องครับเอา พระสมเด็จนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครรู้จักกันหรือเปล่าเอ่ยนี่ องค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับ องค์นี้เนี่ยก็คือพระสมเด็จของหลวงพ่อพัวนะครับวัดพักตารามนะครับ ซึ่งหลวงพ่อพัววัดพักตารามเนี่ยก็เป็น พระเกจิที่หลายคน ไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่ว่าคนในพื้นที่ผมเชื่อว่าคนในพื้นที่ต้องรู้จักแหละ นะครับเพราะว่าประวัติของท่านเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ประวัติของหลวงพ่อพัวนะครับวัดพักตารามนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็คือประวัติของท่านเนี่ย ท่านตอนท่านบวชเนี่ยนะครับ ท่านบวชที่วัดบางกระพร้อมนะครับ คุณไหมครับวัดบางกระพร้อมอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งมีหลวงพ่อคงนะครับก็คือหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมนี่เองนะครับ เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลม นะครับเป็นพระกรรมวาจา แล้วก็มีหลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนนะครับเป็นพระอนุสาวนาจารย์ จะเห็นว่าพระในพิธีของท่านเนี่ยแต่ละองค์นี่ก็ถือว่าเป็น ที่สุดของสายพระเครื่องของประเทศไทยนะครับดังนั้นเนี่ยพระของท่านเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ธรรมดาวิชาของท่านเนี่ยผมเชื่อเองนะครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแล้วก็ เชื่อว่าในสมัยยุคของท่านนะครับชาวบ้านที่มีความเดือดร้อนเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บนะครับมนต์ดำคุณไสยลมพัดลมเพถูกกระทำหรือว่า จะเป็นโดนอะไรของไม่ดีมาก็ตามแต่นะครับก็มักจะมาให้ท่านช่วยรักษานะครับดังนั้นเนี่ย ท่านที่ เป็นพระหมอเป็นที่พึ่งของชาวบ้านเนี่ย ผมเชื่อว่าวิชาอาคมของท่านเนี่ยต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งถ้าใครได้รู้ว่ามวลสารที่สร้างของพระเนี่ย พระของท่านเนี่ย ก็มีการเล่ากันมาว่าเป็นพระที่ พระเครื่องของท่านเนี่ยมีส่วนผสมของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ซึ่งมีหลายคนก็ชอบบอกว่าเอ้ยที่ไหนก็ผสมมวลสารพระสมเด็จวัดระฆังครับแต่คืออันนี้เนี่ยคือมีที่มาจากมวลสารพระสมเด็จวัดระฆังจาก หลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะครับซึ่งหลวงพ่ออ้นวัดบางจากใครก็รู้ว่า ท่านได้รับท่านเหมือนเป็นศิษย์ใกล้ชิดขององค์สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับซึ่งเป็น ผู้สร้างจักรพรรดิพระเครื่องก็คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับที่เราเป็นที่ปรารถนาของทุกคนแหละผมเชื่อว่านะในใจลึกๆอ่ะก็ต้องอยากได้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ จักรพรรดิของพระเครื่องของประเทศไทยอ่ะคืออันดับหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย ได้ ผงมาจากท่านเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วก็ ต้อง เข้าใจว่า วิชาทางด้านของวัดระฆังท่านก็ไม่น่าจะได้สืบทอดมาแค่ผงนะท่านน่าจะได้เรียนวิชาการสร้างพระมาด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าใคร เก็บสะสมพระเนี่ยจะรู้ว่าเนื้ออย่างนี้เนี่ยนะครับ คือปึกมากนะครับสำหรับสายวัดระฆังนะครับองค์นี้สวยไม่ได้ใช้นะ นี่นะครับมีหูตาจมูกปากปิ้นปิ้นอย่างนี้นะครับ ยัง เนื้อยังจัดขนาดนี้นะครับ องค์ที่ใช้ผมเคยเห็นเนื้อแบบเขียวจัดแบบโอ้โหอย่างสวยเลยอ่ะนี่ เห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยเห็นด้านหลังก็รู้แล้ว ว่าเนื้อถ้าใช้เนี่ยจัดมากขนาดไหนนะครับ แล้วก็ พระของท่านเนี่ยจะสร้างในปีเริ่มต้นที่ปี 2483 นะครับ แต่คนจะเล่นเป็น ก็เรียกเป็นยุคนะครับ ก็คือเป็นยุคประมาณ 2485 นะครับ ซึ่งเป็นยุค ต้นๆของ การสร้างพระกันนะครับ แล้วก็ มาดูที่องค์พระกันดีกว่านะครับ องค์พระนี่ขนาดกำลังเล็กน่ารักนะครับ แล้วก็ มีพระพักตร์มีหน้ามีตาอย่างนี้ นี่นะครับ พิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ สมาธิขัดเพชรนะครับ ก็คือนี่ครับ ก็จะมี ฝ่าเท้าขึ้นมาอยู่ในท่าขัดสมาธินะครับ ซึ่งปกติที่เราเห็นพระสมเด็จทั่วไปนะครับ ก็คือขัดสมาธิราบนะครับ อันนี้ขัดสมาธิเพชร ก็ เป็นพิมพ์ฐาน3ชั้นนะครับ สืบทอดตาม แบบวิชาของวัดระฆังนะครับ มีซุ้มผ่าหวายนะครับ นี่ด้านหลังโอ้โหเนื้อจัดมากนะ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะเนื้อนี่จัดแล้วก็มวลสารเนี่ยเต็มๆนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะ องค์นี้มาดูเลยดีกว่านะครับ โอ้โหดูเนื้อดิ เนี่ยครับหน้าตาน่ารักเลย องค์นี้พระถือว่าสภาพสวยครับนี่ครับส่วนที่ยื่นโดนสัมผัสโดนมันมือมาบ้างเนี่ยครับ ก็ขึ้นแบบเริ่มขึ้นเขียวๆจัดๆอย่างนี้นะครับเขียวๆใสๆเนี่ยตามสไตล์ วิธีการสร้างของสายวัดระฆังจริงๆนะครับ เริ่มมีสารน้ำตาลขึ้นบางๆบ้างนะครับ พระนี่ โอ้ด้านหลังเนี่ยปึ๊กมากเลยนะ ครับก็จะเห็น มี เส้นดำๆอย่างเงี้ยนะครับตามสูตรของวัดระฆังนะครับมีเม็ดขาวๆกระจายกระจายอยู่นะครับ ตรงที่โดนสัมผัสบ่อยๆก็จะมีอมเขียวๆขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่ ของ หลวงพ่อพัวนี่ก็จะ เนื้อออกฟูๆกว่านิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้แบบแน่นหนักเหมือนทางสายวัดระฆัง ตรงๆนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นพระดีที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับหลัก ร้อยแก่ๆถึงพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังหาได้นะครับแต่นี่คือ ที่ผมบอกราคาไปนี่คือแบบเมื่อ ตอนที่ผมทำคลิปนี้ก็ปี 46 นะครับ 2546 นะครับ ก็ เป็นราคานี้อยู่แต่อนาคตอาจจะมีปรับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าพระก็ มีอายุก็ถ้ามีความคนแบบเริ่มมีความรู้ก็จะมูลค่าสูงขึ้นไปนะครับ เพราะว่า พระไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยมูลค่าการสะสมจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ ไม่ต้อง มาแซวผมนะว่าแบบเฮ้ยราคาเนี่ยเช่าเลยมาแซวผมตอนปี 2585 อะไรอย่างนี้ <laughs> ไม่ต้องมาถามผมนะตอนนั้นพระก็อายุเป็น100 ปีแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมาแซวว่าเฮ้ยฝากเช่าหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นราคาที่ผมทำคลิปนะครับ ตอนปี 46 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ หากท่านใดชอบใจก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ